รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พยัญชนะสัมปันนังสารีนังอุจกังวรังเตปิตุมเหทิเทเวสาสัพพโพธิพยาสังเทมันตุมาร นังมันโต อาโรคเยนะสุเข
ได้เหรียญโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องสังเวยด้วยนะคะ
วันนี้เป็นวันสำคัญ อีกวาระหนึ่ง ของพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมกันประกอบพิธีกราบสักการะ พระปทุมธรรมราช และพิธีบวงสรวงสักการะสมโภช รูปแบบของกรมศิลปากร โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ในวันเดียวกันนี้เมื่อ สี่สิบหก ปีก่อน ดังนั้น วันร่มเย็นสมานฉันท์ เห็นถึงความรักความสามัคคี
ครูสุนทรคุณธาดาเจ้า
ขนมไว้รับรองให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีคูปองอยู่ใน
ตรงไปตรงรัตนทายะ สรเนนะสห ปัญจศีลานิยา
มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ มิจฉาจารา เวระมณี
จะอนุโมทนานะครับท่านประธานในพิธีและก็ผู้ร่วม
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง
ปาราชิตากาลังเจ ติ เล ภะทวิโภ คะเล
ประธานสงฆ์นะครับสำนัก